สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ไม่นอนใช่ไหม
สวนยางตรงกันข้ามกับทุ่งนาลุงพลนะครับผม เจอกับใครเอ่ย มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่สวนยางครับไปดูกันครับผม
นะนอนในบ่
โอ้สวัสดีครับแม่เพียร
สวัสดีค่ะแอดต่อ
ครับผมแม่เพียรเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีแต่ว่าค่าไฟแพงค่ะ
อ้าวทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะ
<laughs>
คุยให้ฟังหน่อย เป็นเพราะเหตุไรถึงว่าค่าไฟแพง
คือวันนี้เนาะวันนี้นึกว่าเป็นวันว่างๆแหละก็เลยใช้แอปธนาคารจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ่า เดี๋ยวแม่เพียรหน้ามืด หันมาทางนี้แม่เพียร
อ่ะหันมาทางนี้
หันหน้ามาทางนี้
อ่ะ
โอเคครับผม
ย่าก็มานั่งทางที่
เดี๋ยวทางนี้ก็ได้
ได้ตรงนี้แหละ
ทีนี้เราวันนี้เราวันว่างๆเนาะ
อ่า
มาแล้ว
อ่า
วันนี้
แล้วเป็นไง ทำไมถึงว่าค่าไฟแพง
วันว่างๆมันก็
อ่า
เราก็ใช้แอปธนาคารจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นวันที่เรามีค่าน้ำค่าไฟทีนี้มาเอะใจตรงไร่น้ำหนึ่งกับมนภพ
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีคนอยู่ปกติจะเสียค่าน้ำเสียค่าไฟฟ้านี่ประมาณเดือนละ40
อ่า
50 60นี่แหละ
แล้วทำไมถึงแพงได้
มันก็เลยเอะใจกับหลานว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีใครไปแอบอยู่แอบนอนหรือเอากิ๊กไปอยู่หรือเปล่าแอดต่อไปหรือเปล่าหรือแอดดีเดย์ไปหรือเปล่าเพราะแอดดีเดย์รู้ทางไป
อ่า อ่า เออ เออ เออโอ้ยมีกิ๊กมีเกิ๊กที่ไหนล่ะ
แม่เพียรก็เลยสงสัยว่าจะมีคนแอบมาอยู่อาศัยหรือเปล่าก็เลยไปตรวจ
อืม ครับ ไปตรวจดูแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้หลานสองคน
ผลจากการตรวจ
พัดลมตั้งพื้นนะ
อืม
ราคาแพง
อืม
หมุนลื่นลื่นลื่นอยู่ น่าจะหมุนได้ประมาณ
อ่า กี่วันแล้ว
สักครึ่งเดือนนะแม่เพียรคิดว่ามันถึงหมดค่าไฟขนาดนั้น
โอ้โห เหรอ
หรือไม่ก็น้องอุ้มประสบอุบัติเหตุวันที่ 22เนาะ
อ๋อ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าวันที่20มันก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
โอ้ยมันก็
วันที่ 4
เกือบเดือนแล้วอ่ะ
แต่ว่าค่าไฟมันต้องมากกว่านั้นมันก่อนหน้านั้นนะท่าน
มันครึ่งเดือนแล้วนะมันครึ่งเดือนแล้วนะ
ใช่แต่ค่าไฟมันจะเก็บก่อนหน้านั้นเนาะนั่นแหละ
อืม เก็บมาก่อนหน้านั้น
ก็เลยเป็นที่สังเกตว่ามันต้องมีใครเปิดไฟหรืออะไรทิ้งไว้ก็เลยไปดู
อ่า เปิดทิ้งไว้ เกิดเนื่องจากว่ากรณีเปิดไว้ทิ้งไว้
เปิดอันนี้แปลว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้
อืม อ่า
ไฟไม่มีสักหลอด
ก่อนที่น้องเขาจะประสบอุบัติเหตุ
คาดว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าที่ซ่อนกุญแจมีเราในครอบครัวเท่านั้นที่รู้
ครับ อืม ครับ
บ้านไม่ได้ถูกงัดแต่
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ย เห็นแม่อุ้มบอกว่ามีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะคือ
เล่าให้ฟังหน่อย
อีสานเราก็จะถือเนาะว่าศีลดับนี่ให้ระมัดระวังเนาะ
อืม อืม
คำว่าศีลดับนี่มันคือ10แรม15ค่ำนี่มันจะ
อืม
ทีนี้น้องเขาตื่นขึ้นมาเขานอนคืนวันที่คืนแรม14ค่ำน่าจะเป็นวันที่ 20วันที่21เขาก็ไม่แก้ความฝันให้แม่ฟังวันนั้นมันเป็น15ค่ำเพราะพระบิณฑบาต
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เขาคนจะเยอะเป็นพิเศษก็จำได้
อืม
แม่เมื่อคืนนี้ผมฝันว่ามีผู้ชายสองคนจะพยายามมาคุมเอาตัวอุ้มไป
อ่า อืม
แม่พยายามมันอย่าห่างอุ้มนะให้อยู่ใกล้ๆอุ้มไว้
อืม
แม่ก็เลยว่าโอ้ยลูกเอ้ย นอนเยอะมันก็ฝันเยอะเป็นธรรมดาเนาะคนแก่ก็ต้องปลอบลูกว่าอย่างนี้
อืมแล้ว อ๋อแล้วก็ปลอบใจลูกไม่ให้ลูกคิดมาก
ไม่ให้ลูกคิดมากแต่ใจเราก็แป้วอยู่แป้ว
อืม แต่เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่า
คิดอยู่ว่าไอ้ทำไมฝันแปลกๆแบบนี้
อ่า
ทีนี้ลูกก็บอกว่าแม่ พรุ่งนี้วันที่22มีนาใช่ไหม
อืม
เป็นวันเกิดอุ้มนะแม่จะทำยังไงถ้าอุ้มเกิดวันที่22
ครับ อืม
เอ้าจะเกิดได้ยังไงอุ้มตั้งสติลูกตั้งสตินอนตื่นเลยยังนอนตื่นเลยยังแก้ความฝันตอนเช้าเนาะ
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่า ลูกเกิดเดือนเมษา
อืม
วันที่24 เมษา
แล้วไปทำบุญอะไรไหมที่จะแก้ฝันในเรื่องนี้
ยังไม่ได้ทำบุญเพราะว่าวันที่22แม่ต้องเดินทางไป ฉีดยานี่แหละรักษาสะเก็ดเงินที่อุดรนี่ไปแต่6
อืม
โมงเช้า
บางคนเขาฝันแบบนี้เขาจะ ไปบริจาคลงนะถ้าบางคนเขาจะ
ก็ยังไม่ทำเพียงแต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือให้ลูกอยู่บ้านไม่ให้ไปไหนแม่ขับรถยนต์ปกติน้องอุ้มจะเป็นคน
อ่า อืม คือกลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุ
ค่ะน้องอุ้มน่ะปกติจะขับรถพาแม่ไปอุดร
ครับ
แม่ก็เลยลดความเสี่ยงโดยให้ลูกอยู่บ้านไม่ให้ขับแม่ขับเองไปเองมาเอง
ครับ อืม
ก็ให้ลูกอยู่บ้านลูกก็ทำงานก็แก๊กๆอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงานที่ศูนย์ศิลปาชีพ
อืม แม่เพียรก็เลย ขับรถเองทุกอย่าง
ขับเอง ไปเองมาเองถูกฉีดยาเอง
แล้ววันก่อนที่วันจะเกิดเหตุ ทำไมถึงน้องอุ้มถึงขับรถเอง
แล้วก็วันนั้นเลยนะวันที่ 22นั่นแหละที่แม่ป้องกันไม่ให้ไปอุดรมันเป็นอย่างนี้
อืม อ่า ครับ
พอแม่กลับมาบ่าย 3เนาะแม่ก็นอนพักผ่อนในห้องแอร์เด็กพวกนี้ก็นอนสองคนนี้ก็นอนไปด้วยกันไปอุดรน้องอุ้มก็มาจากบ้านจานก็มานอนเหมือนกันทีนี้ก็เลยว่าตื่นขึ้นมาประมาณ
อืม ครับ
19:30เนาะ
ครับ
กินข้าวกันเถอะลูกซื้อปลาเผาที่อุ้มชอบมาด้วย
ครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยบอกอุ้มไปอาบน้ำไปอะไรแกก็ไปอาบน้ำแต่งตัวอย่างหล่อเลยใส่กางเกงยีนใส่เสื้อเขียวที่น้องอุ้มน้องเติดน้องหนึ่งซื้อให้
อืม อืม แล้วแกนึกยังไงถึงแกถึงออกไป
กินข้าวเสร็จแล้วแกก็ลงไป ใต้ถุนบ้านแกจะทำเพาะไผ่ตอนกลางคืนมันเย็นเนาะถ้ากลางวันมันร้อน
อืม
ทีนี้ยุงกั
อืม
ดขาแม่ขอเงิน20 บาทจะไปซื้อยากันยุง
อ๋ อ ก็เลยขอตังค์ไป
ทีนี้แม่
เอารถไล่ไปล่ะ
เอามอไซค์แม่
อืม
ซูเมอร์เอ็กไปคันละ 70,000นั่นแหละไป
อืม อืม
ทีนี้แม่ก็เลยว่าถ้าไปแล้วให้ไปซื้อยา
เอาแล้วตอนนั้นแม่เพียรไม่ได้เอะใจเลยว่า
พารา
ทำไมถึงอยากให้ลูก
คือแม่เพียรนั่นระวังแต่รถยนต์
เอาปะเอา อ้าว
ระวังแต่รถยนต์ไม่ได้ระวังมอเตอร์ไซค์ในความคิดของเราน่ะ
อ่า
แล้วก็คิดว่ามันไปปากซอยใกล้ๆนี่เองร้านค้าร้านอะไรที่อยู่มันก็คือเราอยู่ในเขตเทศบาลอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ไม่ได้ใช้ให้ลูกไปออกนอกเทศบาล
ก็คิดว่าไม่ได้ไปไกลก็น่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วก็เกิดขึ้นจนได้
ค่ะอยู่ในเขตเทศบาล คือมันเป็นอย่างนี้คือเราก็คิดว่านี่แหละเวลาวิการอะไรอะไรที่มันมองไม่เห็นมันก็จะทำงานได้ใช่ไหมเราลืมคิดตรงนี้
อืม อืม ครับ ครับ
มันก็อาศัยที่ลูกเราลงมาเพาะไผ่แล้วก็ว่าไปสิไปขอเงินกับแม่มึงไปซื้อยากันยุงนะมันคงกระซิบกระซิบ
อืม
<laughs> เราคิดนะแล้วก็ให้ลูกไปซื้อพาราด้วย
อ่า อ่า
มันก็มาถึงป้อมตำรวจนะพารา
มันคือเรียกได้ว่าเหมือนเขาจะถึงคาดแล้วล่ะ
ถ้าถึงคราวที่
มันจะต้องมีสิ่งอะไรที่ดลใจให้เขาที่จะออกจากบ้านในช่วงเวลานั้น
แล้วใช่แล้วพอมาถึงมาซื้อยา
อืม
ห้อยใส่แฮนด์มอไซค์แล้วนะพารานะ
ครับ อืม
เพราะว่าคนคู่กรณีเขาเห็นยากระป๋องพาราเพราะว่าแม่ให้ซื้อเป็นกระป๋องเลยกระป๋องละ 100 เม็ดนะ
อืม อ๋อ หลังจากที่เขาซื้อเสร็จแล้วขากลับใช่ไหม
เขาไม่กลับ
อ้าวแล้วทำไมเขาต้องมาทางนี้
เขามาทางนาดอกไม้ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เราสันนิษฐานว่า เขาจะมาหาเพื่อนที่อยู่นาดอกไม้เขาจะมาเอา
อ๋อ
หน่อกล้วยหอมทองไปเพาะเพิ่ม
อืม
แม่เพียรคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะ อันค่ำๆเขาจะออกมาเอาหน่อกล้วยหอมทอง
แต่เมานี่ไม่เมานะ
ลูกไม่ดื่มเหล้าตั้งแต่ไหนแต่ไรสูบแต่บุหรี่อย่างเดียวไม่ดื่มเหล้า
ไม่ได้ดื่ม อ๋อ อืม
ก็นั่นแหละ
ก็มาประสบอุบัติเหตุที่ตรงไหนนะแม่เพียร
ห่างจากตัวอำเภอมา2 กิโลเมตรเพราะว่าทางพยาบาลโทรแจ้งว่า
ตรงแยกนั้นหรือเปล่าแยกตรงที่มาสามแยกตรงนั้นหรือเปล่า
สี่แยก
สามแยกสิ
สี่แยก
สี่
สี่แยกเหรอ
มันคือออกจากสรศรีมันจะตรงไปได้เลยก็มีมันเป็นแยกเล็กลงไป
อ๋อมันแยกเล็กมันนับแยกเล็กเล็กผมว่าเป็นสามแยก
อ๋อมันก็เป็นสี่
เพราะว่าแยกเล็กมันอยู่ถัดไปแยกนั้นมันถัดไป
มันก็ตรงกันแล้วแหละกับถนนออกไปจากตรงกันได้ท่าน
มันตรงกันมันเป็นสี่แยก
เหรอ
ตรงกันเลย
นะ
สี่แยกนั่นแหละ
เขาเรียกสี่แยก
คือเขาจะเลี้ยวมาทางนี้แล้วก็ รถคู่กรณีมาจากทางไหนนะ
น้องอุ้มไม่ได้จะเลี้ยวมาทางนี้น้องอุ้มมาจากบ้านม่วงจะตรงไปทางนายม
อืม อ่า อ่า
แล้วรถคู่กรณีก็มาจากทางนายมแต่มาถึงแยก
อ่า
จะเข้าบ้านสรศรีเขาหักขวาเข้ามาเลยไม่ได้ดูรถดูเรือ
ก็เลยชนเลย
ชนลูกเราสิลูกเรามาทางตรง
แล้วรถคันที่ประสบอุบัติเหตุมีไฟมีอะไรปกติไหม
ก็ปกติแล้วก็ตรงนั้นก็แยก
อ่าปกติ อ่า
นั้นก็ไฟจรเยอะแยะ
อืม ก็เหมือนอย่างที่บอกเนาะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่า ก็เหมือนเขารู้ตัวแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็บอกกับแม่ไว้ว่าเขาฝันในสิ่งที่นี้ที่เกิดขึ้น
คือรถมอเตอร์ไซค์แม่น่ะซูเมอร์เอ็กมันจะ full option แล้วก็เป็นรถที่แม่ใช้เองแม่ทำพรบทำอะไรครบหมดเลยจะเป็นรถที่เช็คสภาวะตลอด
อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่รับชมก็นี่แหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคล การที่ ฝันในลักษณะแบบนี้หมายความว่า เขาก็คงรู้ตัวแล้วล่ะว่าเขา จะต้องมีคนเอาเขาไปนะ
อืม
ก็ยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจกับแม่เพียรด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าน้องก็ไปดีแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็น้องก็ไม่ได้มาฝันมาเข้าฝันอะไรเราเลย
ไม่ค่ะ
ก็นั่นหมายความว่าน้องน่ะถึงคราวที่ไปแล้วล่ะ
พระเมื่อเช้านี้ใส่บาตรพระอาจารย์ก็ถามว่าฝันไหมโยมไม่ฝันท่านก็เลยว่าถ้าไม่ฝันแบบนี้ก็แปลว่าถึงอายุไข
นะ ถ้าไม่ฝัน ใช่ ถึงอายุขัยเขาแล้ว
พระ พระเกจิที่เดินผ่านอันไทย
ถึงแม้จะว่าจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็ตาม
ค่ะแต่ว่ามันครบอายุเขา
แต่ว่ามาถึงคราวที่เขาจะต้องไปไง
มันถ้วนแล้วของเขาค่ะช่องแม่เพียรวานรชาแนลด้วยนะคะ
ใช่
จะได้มีกำลังใจดูแลหลานอีก2คนเนาะเป็นตัวแทนของน้องอุ้มไม้ไผ่นะคะ ที่เขาตั้งใจที่จะพัฒนาโคกหนองนาช่วยลุงช่วยป้านะคะ
ครับ
แล้วก็ในงานครั้งนี้นะงานศพอุ้มป้าก็ได้ไปร่วม นะคะแอดต่อแล้วก็ดีเดย์แล้วก็
ครับ
YouTube หลายท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ครับ
แล้วก็วันปลงศพก็คือวันที่เผาเลยนะก็มีตัวแทนนะคะไปค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณแม่เพียรนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องของ TC Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ค่ะคิดตังหน่อย